สวัสดีครับไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้มาอ่านกองทุนกันอีกแล้วนะ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าซีรีส์กองทุนเนี่ยนะครับมาอ่านรีวิวกองทุนนะเฮ้ยเป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่าชอบมากนะครับ เพราะว่ามันทำให้บางคนเนี่ยแบบไม่รู้ว่าจะเริ่มอ่านยังไงนะครับ หรือว่ามันเยอะเกินไปจนแบบบางทีเราอ่านเป็นและดูไอตัวหนังสือชี้ชวนวิธีการอ่านที่ผมลงไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าบางทีมันยากเกินไปหรือว่าไม่เข้าใจบริบทหรือไม่เข้าใจธุรกิจนะครับ ก็เลยมาฟังผมแล้วเข้าใจมากขึ้นอันนี้ยินดีมากๆเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ วันนี้หนึ่งกองทุนที่ยกขึ้นมารีวิวนะครับ ชื่อว่ากองทุนเปิดกรุงศรี Greater China Equity Hedge ปันผลนะครับ ชื่อแบบแฟนซีมากเลยนะ ยาวมากนะครับ ตัวย่อคือ KF นะครับ H แล้วก็ China D นะครับ ก็คือ H มาจาก H นะครับ หรือว่ามีการป้องกันอัตราความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ตัว D ก็คือ dividend นะครับ เพราะฉะนั้นกองทุนนี้มีปันผลแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในหนังสือชี้ชวนกันดีกว่านะครับ ว่าตัวกองทุนเนี้ยนะครับ KFH China D เนี่ยมีอะไรยังไงลงทุนในจีนจีนไหนเรามาดูกันนะครับแล้วปันผลน่าสนใจไหมเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ โอเค ขอเริ่มเลยละกันนะครับ ตัวหนังสือชี้ชวนนะครับ อัปเดตล่าสุด 31 มีนาคมนะครับ อันนี้ดีมากเพราะว่าบางกองทุนยังไม่มีของไตรมาสแรกนะครับ บางทีดูข้อมูลยากนิดหนึ่งเนาะเขาบอกว่าเป็นกองทุนเปิดแบบตราสารทุนแน่นอนนี่คือหุ้นนะครับ แล้วก็ลงทุนแบบ feeder fund นะครับ ชัดเจนเหมือนกันว่าอันนี้คือไปลงทุนในกองต่างประเทศอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้ไปลงทุนในหุ้นเองนะครับ หลังจากนั้นก็บอกว่ามีความเสี่ยงต่างประเทศนะครับ นี้ชัดเจนมากๆนะครับอ่ะคุณกำลังจะลงทุนอะไรนะครับ กองทุนนี้มีนโยบายการลงทุนแบบไหนมาลองดูกันนะครับ เขาบอกว่าเขาลงทุนในกองทุนรวมต่างประเทศ ชื่อว่า First State Greater China Growth Fund นะครับ เป็น Master Fund เนาะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า 80% นะครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่ามีกองทุนหลักมีนโยบายเน้นลงทุนในหุ้นที่ออกโดยบริษัทต่างๆ เป็นสินทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือมีแหล่งรายได้จากประเทศ จีน ฮ่องกง ไต้หวัน 3 อย่างนะครับ จีนฮ่องกงไต้หวันเลยเนาะก็ทำให้เรารู้แล้วว่ากองทุนนี้นะครับ มันมีอยู่ 3 จะเรียกว่า 3 ประเทศก็ไม่ได้ เรียกว่าประเทศจีนนั่นแหละ แต่ว่ามีเขตปกครองพิเศษฮ่องกงด้วยไต้หวันด้วยนะครับ ก็ 3 อย่างเนาะก็เป็นการกระจายความเสี่ยงด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นบอกว่าบริษัทจัดการเนี่ยครับมีการลงทุนพิเศษของกองทุนรวมในอนาคตให้เป็นกองทุนรวมหน่วยแบบ Fund of Fund นะครับ หรือว่าการลงทุนตรงในตราสารหรือว่าหลักทรัพย์ต่างๆนะครับ หรือสามารถกลับมาเป็น feeder fund ได้โดยไม่ทำให้ระดับความเสี่ยงเปลี่ยนไปนะครับ คือไม่ให้มันเพิ่มขึ้นนั่นแหละนะครับ ให้เป็นไปตามดุลพินิจของกองทุนขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของตลาดและเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ลงทุนนะครับ สรุปอย่างนี้นะ ปัจจุบันนะครับเราคือ feeder fund feeder fund คือว่ากองทุนที่จัดตั้งของกรุงศรีเนี่ยไป feed ตัวที่ชื่อว่า First State Greater China Growth Fund นะครับของต่างประเทศ ถ้าเกิดเป็น feeder fund ส่วนใหญ่จะไป feed แค่กองทุนเดียวมานะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เขาบอกว่าเป็น กองทุนรวมหน่วยลงทุนหรือ Fund of Funds เติม S นะครับนั่นหมายความว่าเราจะสามารถลงทุนกองทุนหลายๆกองทุนได้นะครับเช่นกองทุนเนี้ยชื่อ First State ใช่ไหมอันแรกใช่ไหมต่อไปอาจจะเป็นอันที่2อันที่3อันที่4นะครับมันจะทำให้เราสามารถเลือกกองทุนภายใต้ได้เยอะนะครับนั่นคือเขาบอกว่า อาจจะมีโอกาสที่ขอเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบนั้นนะครับหรืออย่างหนึ่งเขาบอกว่าหรือขอลงทุนโดยตรงในตราสารเลยคือไปลงทุนหุ้นในจีนแบบตรงๆเลยนะครับไม่ผ่านกองทุนรวมนะครับเนี่ยเขาก็เขียนไว้นะครับหรือสามารถกลับมาเป็นกองทุนแบบ feeder fund ก็ได้นะอันนี้เป็นการเขียนไว้บอกว่าเป็นดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนขอที่จะเปลี่ยนแปลงพวกนี้ได้ตลอดเวลานะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ลงทุนนะครับหรือนักลงทุนเนี่ยนะครับคุณต้องได้สิทธิประโยชน์จากการเปลี่ยนไปด้วยนะครับเขาจะเปลี่ยนแปลงนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องของกลยุทธ์เรื่องของวิธีการบริหารจัดการเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนนะว่ามีโอกาสเปลี่ยนเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่อยากให้เขามีการเปลี่ยนแบบนี้ไอ้ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะสมนะครับอันนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนเลยนะก่อนจะลงทุนนะครับโอเคถัดไปนะครับเรื่องของกลยุทธ์นะครับในการบริหารจัดการกองทุนนะครับเขาบอกไว้ว่ากองทุนเปิดนะครับตัวนี้ของกรุงศรีนะครับเป็นแบบ passive management นะครับก็คือตามตัวไอตัว First Greater China เนาะแล้วก็ตัวไอ First State Greater China เนี่ยเขาเป็นการลงทุนแบบเชิงรุกนะครับเป็น active management นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่จีนเนี่ยเป็น active นะครับส่วนที่ไทยของกรุงศรีเนี่ยเป็น passive เพื่อไปล้อเลียนเขานะครับโอเคหลังจากนี้กองทุนรวมนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะผู้ที่รับความผันผวนของหุ้นไปลงทุนได้นะครับอาจจะปรับตัวสูงขึ้นหรือลดลงนะครับ wording เหมือนเดิมนะแล้วก็ผู้ที่สามารถลงทุนระยะกลางถึงยาวได้นะครับตรงนี้พูดง่ายๆมันก็คือควรจะเป็น5ปีบวกอะนะครับในความเห็นของผมนะพวกกองทุนหุ้นและยิ่งเป็นต่างประเทศอะ5ปีบวกอยู่แล้วนะครับ คุณต้องระวังอะไรพิเศษในการลงทุนกองทุนรวมนี้นะครับเขาบอกว่ากองทุนหลักเนี่ยมีนโยบายการลงทุนเป็นตราสารของต่างประเทศจึงมีความเสี่ยงจากตลาดหรือว่า market risk นะครับซึ่งอาจจะเกิดจากสถานการณ์ที่เป็นเศรษฐกิจการเมืองหรือสังคมอาจจะส่งผลต่อธุรกิจจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงราคาหุ้นหรือว่ากองทุนตรงนั้นนะครับหลังจากนั้นเขาบอกว่ากองทุนและหรือกองทุนหลักเนี่ยอาจจะลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเพื่อประสิทธิภาพในการลงทุนนะครับพวกนี้อย่างที่บอกไปว่ามันมีเรื่องของเขาเรียกว่าสัญญาณพวกซื้อใช้ฟิวเจอร์นะครับพวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยผันผวนสูงนะครับแต่มันก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงติดลบก็สูงเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการของผู้จัดการกองทุนนะครับนี่ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งเนาะและอีกอันหนึ่งก็บอกว่ามีการกระจุกตัวอยู่ในประเทศไต้หวันแปลว่าสัดส่วนไต้หวันเยอะนะครับแล้วก็ผู้ลงทุนเนี่ยพิจารณากระจายความเสี่ยงของพอร์ตในการลงทุนด้วยตัวเองนะอันนี้ต้องกระจายด้วยตัวเองนะครับแต่ข้อมูลตรงนี้เขาบอกว่าเป็น30ธันวานะแม้ว่าหนังสือชี้ชวนจะเป็น31มีนานะแต่ว่าอันนี้มันเป็น30ธันวาคมอาจจะเดี๋ยวต้องไปดูกอง Master Fund แหละว่าปัจจุบันลงอะไรเยอะนะครับอ่ะ แผนแสดงความเสี่ยงนะครับอยู่ที่ 6 นะครับหรือว่าความเสี่ยงสูง อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ฟังกันมาหลายครั้งแล้วเนาะเรื่องของ SD นะครับความผันผวนอยู่ที่ 15-25%ก็ถือว่าไม่น้อยนะ แต่ว่าสำหรับจีนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ากองทุนในจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความผันผวนประมาณนี้ 15-25%ก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่เป็นความผันผวนย้อนหลัง 5 ปีนะครับ แล้วก็การป้องกันความเสี่ยงนะครับ ป้องกันทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดนะครับ นี่แหละที่มาของชื่อมันว่าเป็น hedge fund นะครับ hedge ก็คือว่าป้องกันความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยนเกือบทั้งหมดหรือว่าทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ในเรื่องของความเสี่ยงการกระจุกตัวก็คือมีการกระจายตัวอยู่ในตราสารหรือหุ้นต่างๆ เยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้กระจุกตัวเท่าไหร่นะครับ เรื่องของสัดส่วนของพอร์ตกันบ้างนะครับ พอร์ตส่วนที่ใหญ่ที่สุด 94.8%ก็คือ Master Fund นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของพวกตราสารทางการเงินนะครับ หรือว่าเงินฝากต่างๆนะครับ แล้วก็มีหนี้สินด้วยนะ มีทรัพย์สินอื่นๆด้วย เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง Sector Breakdown นะครับ เป็นการกระจายตัวของ sector นะถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของ NAV นะครับ สัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดเห็นแล้ว IT นะครับ 23.6%นะครับ ก็แปลว่าเนี่ยแหละ คือถ้าเกิดเอางี้ผมให้ความรู้นิดหนึ่ง ถ้าเกิดเป็น China นะครับ หรือว่าจีนเลยเนี่ย sector ที่ใหญ่ของเขาคือ Financial เนาะ คือพวกกลุ่มธนาคาร กลุ่มสินเชื่อนะครับ ถ้าเกิดเป็นฮ่องกงนะ ก็จริงๆก็เป็น Financial เหมือนกันนะครับ นะ แล้วก็มี IT อยู่บ้างนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือไต้หวันเนาะ ไต้หวันเนี่ยจะมีพวกโรงงานที่ผลิตพวก IT เนี่ยเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจว่าสัดส่วนที่ลงทุนเยอะเนี่ย มันก็คือฮ่องกงกับทางไต้หวันนะที่เป็น IT นะครับ แล้วก็กลุ่มถัดไปเรื่องของ Condis นะครับ อันนี้คือพวกสินค้าที่เป็นฟุ่มเฟือยนะครับ พวกอะไรที่เป็นไม่ใช่ของจำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับ ก็มันจะเป็นพวกของที่เราใช้แบบพวกโทรศัพท์นะครับ แท็บเล็ตโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ พวกสินค้าที่ไม่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตเนี่ยนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจีนบริโภคภายในประเทศเขาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ภายในของเขาเหมือนกันนะครับ ถัดไปคือเรื่องของ Industrial นะครับ พวกโรงงานนะ แล้วก็ Financial Consumer Staple อันนี้คือของที่เป็นแบบจำเป็นนะ ของบริโภคจำเป็น Healthcare อันนี้ต้องบอกว่ากองทุนนี้ Healthcare กับ Commune Service เนี่ยจะอยู่แบบท้ายๆเลยนะ ไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ อาจจะไม่เหมือนทางฝั่งอเมริกา เพราะฝั่งอเมริกาพวกนี้มันจะใหญ่นะครับ จีนก็จะกลับกันนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ทีนี้ทรัพย์สินภายใต้นะครับ5อันดับแรกนะครับ ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์อีกแล้วนะครับ สัดส่วนเยอะมาก 8.1% นะครับ ไม่รู้ว่าลงหุ้นกี่ตัวเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็ 8%แล้วถือว่าเยอะนะครับ Tencent Holding นะครับ Tencent ก็บริษัทแม่นะ Tencent Holding นะครับ ในหน่วยในนั้นก็มี Tencent ที่เป็นเกมเนาะ เรื่องของ AIA Group นะ ประกันเรารู้กันอยู่แล้ว นี่อยู่ในตลาดห้างเส็งนะครับ ตรงนี้ 2 อันนี้นะ ก็อยู่ใน HK นะห้างเส็งนะครับ แต่อันนี้ไต้หวันก็ไต้หวันนะ แล้วก็ China Merchant Bank นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ในจีนหรืออยู่ในฮ่องกงนะ แล้วก็ Media Group นะครับ ก็อันนี้คุ้นๆเนาะเพราะว่าเราดูกันมาเนี่ย ถ้าเกิดอะไรที่ลงทุนในจีนในฮ่องกงในไต้หวันเนี่ย มันก็จะมีพวกนี้แหละ Semiconductor นะครับ Tencent AIA นะครับ เป็นสัดส่วนที่ใหญ่อยู่แล้วนะ โอเค ก่อนจะไปค่าธรรมเนียมเดี๋ยวผมขอตัดไปให้ดูในส่วนของ Master Fund กันหน่อยนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจเนาะโอเค ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในตัวหนังสือชี้ชวนของ First State Greater China Growth Fund นะครับ หรือว่ากองทุนหลักนะ ก็ 31 March เหมือนกันนะครับอยากให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าสัดส่วนการลงทุนนะ asset allocation นะ ปัจจุบันอยู่ในไหนบ้างนะครับ เขาบอกว่าไต้หวันเนี่ย 22.3%นะครับ แล้วก็ฮ่องกง 17.8%เห็นไหมแปลว่าผมเดาถูกก็คือว่าฮ่องกงกับไต้หวันเนี่ยเยอะนะครับ ส่วน A share เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14.8%นะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตนะครับ ก็ประมาณหนึ่งนะ แล้วจริงๆเนี่ยมันต้องบอกว่าเขามีรายละเอียดตรงนี้ให้ด้วยนะว่ามีChina H share กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีสิงคโปร์ด้วยนะ แล้วก็มี US list นะครับ ก็คือว่าจริงๆเนี่ยธุรกิจเนี่ยดำเนินการอยู่ในจีนไต้หวันฮ่องกง แต่ว่าเขาเนี่ยไปจดทะเบียนบริษัทเนี่ยอยู่ในอเมริกานะครับ ก็พวกนี้ก็อาจจะประมาณพวกอะไรอาลีบาบากรุ๊ปนะครับ พวกนี้ไปจดทะเบียนอยู่ในต่างประเทศ แต่ว่าดำเนินธุรกิจอยู่ในประเทศจีนนะครับ โอเค sector นะครับ เมื่อกี้ก็บอกแล้ว IT นะครับ Industrial อันนี้คล้ายกันไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ โอเค อีกอันนึงที่อยากให้ดูก็คือตรงนี้ พวก Top Company Holding นะครับ ไต้หวัน Semiconductor นะครับ Tencent Holding นะ Tencent เนี่ยจะเป็น Communication Service ก็เป็นพวก Commu Service นะครับ แล้วก็ AIA Group นะครับ China Bank นะครับ China Mengniu Dairy นะครับ Media Group นะครับ Energy Holding หลายอันผมไม่รู้จักแล้วนะครับ ก็มี Real Estate อยู่นี่ด้วย มีอันนี้ก็จริงๆเนี่ย10อันดับแรกเนี่ยถือว่ากระจายตัวค่อนข้างดีนะทำเป็นเล่นไป ดูแล้วก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว คือมันไม่ได้อยู่ใน sector ใด sector หนึ่งที่ใหญ่เกินไปเนี่ย ผมมองว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็สัดส่วนเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยไม่ได้ใหญ่แล้วนะ ก็อยู่ประมาณ 7.9%แล้วก็ Tencent ก็ที่ 2 7.4%ก็ถือว่าใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ไม่ได้โดดไปเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่า 8%เนาะ โอเค ถัดไปนะครับในเรื่องของค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมเนี่ย ปกติผมไม่ดูก็คือรวมค่าใช้จ่ายเลยเนาะ ค่าใช้จ่ายเนี่ย ถ้าเกิดเพดานอยู่ที่ 4.6%ก็ถือว่าสูงนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าค่าใช้จ่ายที่เก็บปัจจุบันเนี่ย 0.9987 นะ ผมตีว่า 1%เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็นิดเดียวอะเนาะ ก็ 1%ก็ ถ้าเป็น Active Fund 1%ผมก็ว่าใช้ได้นะ ไม่แพงนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะ พอได้อยู่ เดี๋ยวลองดู performance กันดีกว่า หลังจากนั้นเราถึงจะเปรียบเทียบได้ว่า 1%ที่เสียไปให้เขาเนี่ย ถ้า performance มันดีก็คุ้ม ถ้า performance ไม่ดีนะ ก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ โอเค ทีนี้ค่าธรรมเนียม front end back end กันบ้าง ค่าธรรมเนียมในการขายคือเราไปซื้อนะครับ เวลาเราไปซื้อเนี่ยเราโดนเก็บก่อนเลย 1.5%อันนี้แพงแล้ว อันนี้ต้องบอกว่าแพงนะครับ 1.5% นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคือ back end fee หรือว่าเวลาเราไปขายนะครับ อันนี้ไม่เรียกเก็บนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าตรงนี้แพงนะ ต้องยอมรับหน่อยว่า 1.5% ที่เวลาเราชาร์จอ่ะ เราไปซื้อปุ๊บเราโดน 1.5% นี่ถือว่าก็หนักนะครับ ไม่ถูกเลยนะครับ โอเค ถัดไปในเรื่องของตัวผลดำเนินการในอดีตนะครับ หรือ performance เนาะ อันนี้เป็นของตัว KF เลยนะ คือของกรุงศรีเลยนะครับ ตัว benchmark ที่เขาใช้นะครับ เป็น MSCI Golden Dragon Index นะครับ ใน สกุลเงินที่เป็นเหรียญสหรัฐก็คือดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าฟังดูอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะว่ากองทุนนี้ลงทุนในหน่วยของดอลลาร์สหรัฐเนาะ แล้วก็ตัวนี้ benchmark เขาก็เลยใช้ดอลลาร์สหรัฐเหมือนกันนะครับ ปรับด้วยการป้องกันความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่ไม่น้อยกว่า 90% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อนุมานได้ว่ากองทุนเนี้ยที่บอกเป็น hedge fund นะครับ ป้องกันความเสี่ยงเนี่ยไม่ต่ำกว่า 90% นั่นถือว่าแทบไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนเลยนะครับอ่ะทีนี้ดู performance กันบ้างนะครับในปีแรกนะครับ ปี 2015 นะครับ กองทุนชนะเนาะ ชนะอยู่ประมาณสัก 8% เลยนะครับ เพราะว่าติดลบน้อยกว่านะครับ ปีถัดไปนะครับ แพ้เนาะ แพ้อยู่ประมาณสัก 1.4% นะครับ เพราะว่า เขาตัว benchmark เนี่ยทำได้ประมาณ 3.4% แล้วก็ตัวกองทุนเนี่ยทำได้ 2% นะครับ นี่ก็มีจุดต่างอยู่เนาะ ปี 2017 นะครับ ชนะนะครับ ชนะอยู่ที่ประมาณสัก 6%นะ ตีคร่าวๆนะครับ ปี 2018 ชนะอีกแล้ว เพราะว่าติดลบน้อยกว่าเหมือนเดิมนะครับ อยู่ประมาณสัก 3% นะครับ ปี 2019 ชนะนะครับ อยู่ประมาณสัก 4%นี่แล้วก็จะเห็นได้ว่า ชนะเนี่ยมากกว่าแพ้นะถ้าเทียบกับ benchmark นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับปีที่มันเป็นบวกนะครับ อันนี้บวก อันนี้บวก อันนี้บวกนะครับ ก็คือบวก 3 ปีติดลบ 2 ปีนะครับ อัตราการบวกนะก็มี 46% 25% 2% นะครับ ปีที่ลบก็ประมาณสัก 15-16% นะครับ ก็ คิดดูแล้วก็น่าจะยังชนะอยู่นะกำไรอยู่นะครับ ก็ถือว่าพอได้พอได้นะครับ ถามว่าคุ้มไหมกับ 1%ที่เสียนะครับ แล้วก็ front end 1.5 ก็ ใช้ได้นะครับ ปีหลังๆก็ดูเหมือนจะทำ performance ได้ดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าไม่ได้เลวเลยนะครับอ่ะในเรื่องของ maximum drawdown บ้างนะครับเขาบอกว่าใน 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยติดลบมากที่สุดคือลบ 27.46%นะครับเฮ้ยถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อย แม้จะผ่านโควิด -19 ไปแล้วแต่ลบ 27 ก็น้อยนะ ถ้าเทียบกับหุ้นไทยนะ หุ้นไทยเท่าไหร่เซ็ตนะลบไปก็ลบ 40%นะครับ แล้วก็ ACWI นะครับ หรือว่าหุ้นโลกนะ ก็ประมาณลบ 40%นะครับ เนี่ย อเมริกาก็ประมาณสักเนี่ยลบ 30%นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่เลวเลย จริงๆต้องบอกว่า จีนฮ่องกงไต้หวันเองอ่ะตลาดเขาปิดในช่วงโควิด -19 ด้วยนะ มันเลยไม่ค่อยลงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็เป็นผลประโยชน์ผลพลอยได้ของเขาด้วยนะ Standard Deviation นะครับ 18%ต่อปีนะครับ ก็ ไม่มากไม่น้อยนะครับถือว่าใช้ได้นะก็เพราะว่ามันเป็นกองทุนหุ้นน่ะส่วนใหญ่ก็ประมาณ20บวกนะแต่ว่าตรงนี้ 18% ก็ถือว่าโอเคนะครับทีนี้รายละเอียดของข้อมูลอื่นๆกันบ้างนะครับเรื่องของนโยบายการจ่ายปันผลก็บอกว่าไม่เกินปีละ12ครั้งนะครับในอัตราไม่ต่ำกว่า 10% ของกำไรสุทธิหรือกำไรสะสมนะครับ อันนี้เราต้องไปดูว่าคือเวลาเราจะจ่ายปันผลกองทุนเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนหุ้นนะเอาหุ้นก่อนหุ้นคือบริษัทนะครับบริษัทเนี่ยประกอบธุรกิจใช่ไหมทำกำไรได้นะครับเขาจะตัดแบ่งกำไรเนี่ยมาปันผลนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกองทุนรวมนะครับคือในหุ้นในกองทุนเนี่ยมันมีบางส่วนก็ไม่มีปันผลหรือปันผลน้อยใช่ไหมแล้วก็มีปันผลเยอะนะครับสิ่งที่เขาทำคือว่าเขาก็มีการเปลี่ยนด้วยเนื่องจากเป็น Active Fund ใช่ไหมมีการเปลี่ยนหุ้นขายออกทำกำไรใช่ไหมครับสมมติว่าผมถือหุ้น อยู่ตัวนึงนะหุ้นชื่อไดอารี่การเงินก็ได้นะครับแล้วบวกไป 50% เขาบอกเขาต้องขายทำกำไรแล้วเขาก็ขายทิ้งนะครับแล้วมันยังไม่ได้อยู่ในช่วงได้ปันผลใช่ไหมแต่ว่ากองทุนต้องปันผลให้นักลงทุนอะทำยังไงนะครับจริงๆแล้วปันผลของกองทุนรวมเนี่ยมาจาก3อย่างนะครับก็คือ1 capital gain นะครับเวลาเขาขายหุ้นแล้วเขาได้กำไรเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ2ก็คือปันผลนะปันผลตรงนี้ก็คือได้มาปุ๊บเขาก็นับว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของกำไรที่เขาจะมาปันเรานะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือพวกเนี่ยค่าเงินนะครับแต่อันนี้เขา hedge ไว้ก็ไม่น่าจะมีนะครับแต่ว่าอาจจะมีค่าพันธบัตรค่าอะไรดอกเบี้ยจากพันธบัตรได้มานะครับก็ทั้งหมดเนี้ยรวมมาเป็นกำไรของกองทุนนะครับเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาจะปันผลเนี่ยปีหนึ่งไม่เกิน12ครั้งนะครับก็อาจจะบอกว่าปันมันทุกเดือนก็ได้นะครับในอัตราส่วนไม่ต่ำกว่า 10% ของกำไรสมมติทำกำไรได้100ล้านนะครับเขาบอกว่าปีนี้เราจะทำเอามาปันผล 20% ก็คือว่า20ล้านนะครับเขาก็จะไปหาหน่วยลงทุนหันคนลงทุนทั้งหมดแล้วก็แจกปันผลนะครับก็จะไปคำนวณมาแบบนั้นเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเข้าใจก่อนว่ากำไรหรือว่าตัวปันผลของกองทุนรวมมันไม่เหมือนหุ้นนะครับมันมาจากหลายส่วนด้วยกันนะครับเพราะบางคนถามว่าเฮ้ยเขาไปลงในหุ้นที่มันไม่มีปันผลหรือปันผลน้อยเนี่ยแล้วเขาเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเรานะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ผู้ดูแลผลประโยชน์นะครับธนาคารกรุงเทพนะครับแล้วก็ วันทำการซื้อขายนะครับสามารถซื้อได้ทุกวันนะครับภายในบ่าย 3:30นะครับแต่เวลาขายคืนนะครับ ขายคืนเนี่ยภายในบ่าย 2:30เท่านั้นนะครับอันนี้ต้องดูดีๆนะแล้วก็มูลค่าขั้นต่ำในการซื้อครั้งแรกนะครับก็คือ 2,000 บาทซื้อครั้งถัดไปนะครับ 2,000 บาทเหมือนกันนะครับมูลค่าขั้นต่ำในการขายนะครับ 2,000 บาทหรือ200หน่วยนะครับอันไหนที่มันมากกว่าต้องดูอันนั้นนะครับแล้วก็ขั้นต่ำนะคือในการยอดคงเหลือนะครับถ้าสมมติว่าในบัญชีกองทุนของเราเนี่ยถ้าเราขายไปแล้วเหลือน้อยกว่า200หน่วยมันจะไม่ให้นะครับวิธีทำก็คือเราต้องขายทิ้งทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เข้าใจไว้ด้วยว่าหลายๆครั้งที่รีวิวมายังไม่เคยเจอเงื่อนไขอย่างนี้นะแต่มันก็จะมีเหมือนกันครับว่าถ้าเกิดเราถือไว้แค่200หน่วยเนี่ยเขาบอกว่าของเขาไม่คุ้มแล้วที่จะมาบริหารจัดการให้แบบคนที่ถือแค่200หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องขายคืนทั้งหมดนะครับถ้าเราจะเหลือไว้ต่ำกว่า200หน่วยนะ แล้วก็ในระยะเวลาการรับเงินคืนนะครับก็ 4 วันทำการเป็น T บวก4นะครับก็ 4 วันทำอะไรทำธุรกรรมเสร็จแล้วปุ๊บนอน 1 2 3 4 4 วันถึงจะได้รับนั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับกองทุน Morning Star ได้ 4 ดาวเลยนะเต็ม 5 ดาวนะครับก็ถือว่าโอเคนะใช้ได้นะครับทีนี้ลองดูปันผลข้างล่างนะครับเขาบอกว่านี่เป็น 8 ครั้งล่าสุดนะครับจ่ายทั้งสิ้น 9 ครั้งตกลง 8 หรือ 9 <laughs> นะครับอ่ะส่วนใหญ่จะจ่ายค่อนข้างนิ่งเหมือนกันนะครับอย่างปีเอาอะไรดีอ่ะปี 60 แล้วกันเห็นเต็มปีนะครับ 60 เนี่ยจ่ายอยู่ 3 ครั้งนะครับรวมกันแล้วเนี่ยประมาณสักบาทกว่าเลยนะถ้าสมมุติเราได้หน่วย 10 นะ 10 บาทใช่ไหม NAV 10 บาทตอนเราซื้อนะแล้วปันผล 1 บาทก็แปลว่าปันผลเนี่ย 10% ต่อปีนะครับอ่ะทีนี้ปี 2061 นะครับปันผลแค่ครั้งเดียว 0.5 นะครับก็คือว่าถ้าเราได้หน่วย 10 บาทเป็นต้นทุนของเรานะครับก็คือปันผล 5% นะแล้วก็ปี 62 จ่าย 2 ครั้งแต่ก็รวมกันแล้วก็ได้50 สตางค์เหมือนกันนะครับวันนี้ก็เป็นการปันผลของเขาคือเขาเขียนคุมไว้แหละครับว่าจะจ่ายปันผลเนี่ยไม่เกิน 12 ครั้งแต่จ่ายจริงๆก็คือครั้งเดียว 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งเองนะครับก็ประมาณนี้เนาะใครชอบกองทุนที่มีปันผลก็สามารถเลือกกันได้นะครับแต่ต้องบอกนิดนึงปันผลกองทุนรวมเสียภาษีนะครับหักหน้าที่จ่ายเนาะก็มันก็อาจจะเป็นข้อดีข้อเสียแหละได้เงินออกมาแต่ว่าก็ต้องเสียภาษีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปดูในเรื่องของ part เทคนิคกันบ้างนะครับว่าจุดไหนน่าซื้อนะครับกราฟเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอเคไปดูกันครับ โอเคครับเราเข้ามาอยู่ในกราฟนะครับของ KFHCH China นะครับ เป็นตัวปันผลเนาะตัวดีตรงข้างล่างนี่คือปันผลที่เราเห็นนะครับกราฟนะครับราคา IPO ก็ 10 บาทแหละนะครับแล้วก็ลงมาตลอดเลยเนาะตั้งแต่เปิดตัวมานะครับลงไปต่ำสุดอยู่ 7 บาทนะครับก็ เฮ้ยทำไมมันลงไปเยอะขนาดนั้นนะครับก็น่าแปลกใจนะนี่ปีอะไรอ่ะ ปี 2016 หรือเปล่าใช่ปี 2016 บอกงี้ จีนนะครับปี 2016 ถ้าใครจำได้จะมีข่าวเรื่องเรือ ที่เรือล่มอะครับอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ของจีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนนี้ดันมาเปิดตัวอยู่ตอนปี 2016 ใช่ป่ะมันก็เลยลงไปเยอะนะครับลงไปประมาณสัก 30% ก่อนที่มันจะไต่กลับมาทำนิวไฮนะครับอยู่ที่ กี่บาทวะ 11.21 ขึ้นกลับมาได้เยอะนะครับใครซื้อข้างล่างมาขายข้างบนนี่ก็ร่ำรวยนะครับร่ำรวยเลยทีเดียวนะแล้วก็สิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับ ปี 2020 ช่วงโควิด -19 ไม่ได้ลงมาเยอะนะครับแล้วก็ลงมาอยู่ที่ประมาณเดิมๆเลยอะนะส่วนตัวมองว่า มันไม่ได้ลงหนักจริงๆมันลงไปแหละครับมันลงไปต่ำแบบ ไม่ถึงนิวโลนะแต่ว่ามันก็ลงไปเยอะแหละนะครับจากต้นปีสมมตินะ ก็9บาทกว่าลงไปอยู่ที่7บาทกว่านะครับลงไปประมาณสัก 25% ได้เหมือนกันนะแต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยมันดีดกลับขึ้นมาได้เร็วตอนนี้ก็8บาทกว่านะครับเดี๋ยวลองดูกราฟ week กันหน่อยนะ กราฟ week กราฟ week นี่ก็ดูแบบทรงๆเนาะมัน ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาเลยถ้าเกิดเราวาด trend line แบบยาวๆนะประมาณนี้ สีส้มแล้วกันนะจะได้เห็นชัดหน่อย trend line นะครับมองว่ามันจะเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะจริงๆแล้วนะครับคือจริงๆมันลงตรงนี้ตั้งแต่แรกด้วยนะนี่ นะครับ มันลงตรงนี้นะลงมาเสร็จแล้วเนี่ยมันมีเบรกขึ้นไปได้ตอนปลายปีนะครับ2019จนถึง2020เจอโควิดก็ลงมานะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิด time frame ใหญ่ตรงนี้เป็นขาลงนะครับ time frame ย่อยก็ลงนะครับนี่ ให้ดู ตัดลง อ่ะนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังเห็นคือว่ากำลังจะเบรกเส้น trend line ที่เป็นขาลงนะพอจะเบรกได้ปุ๊บก็มีโอกาสจะขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเห็นนะนี่ถ้าซูมเข้าไปให้เห็นนะครับตรงนี้เส้นตรงนี้นะเป็นเส้นราคาของ15วัน45วันแล้วก็100วันอันนี้เป็นกราฟ week นะโทษทีต้องเป็น15 week 45 week แล้วก็100 week นะครับสิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คือว่า มันตัดลงมานะครับก็ช่วงโควิด -19 นั่นแหละนะครับช่วงมีนานะแล้วก็ข้างล่างเนี่ย MACD กำลังจะตัดขึ้นนะอันนี้เป็นแนวโน้มที่ถือว่าดีกำลังจะเบรกขึ้นไปได้นะครับรวมถึงตัว RSI ข้างล่างเนี่ยมันลงไปต่ำไปแล้วใช่ไหมแล้วมันก็ตัดขึ้นได้แล้วนะส่วนตัวผมมองว่าตรงนี้มีแนวโน้มที่จะขึ้นได้แล้วนะเพราะว่าตรงนี้ก็มี support ที่ค่อนข้างดีนะครับตรงนี้นะ ดูเหมือนมันพยายามจะไต่เส้นขึ้นนะครับก็เดี๋ยวลองไปดู time frame day ยืนยันแล้วกันแต่ว่าถ้าดูอย่างเงี้ยนะก็อาจจะกลับตัวได้แล้วนะครับหรือว่าเป็นการ rebound นี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าดูเหมือนจะกลับตัวได้เหมือนกัน อันนี้ถ้าเกิดวาดให้มันชัดๆนะ น่าจะกำลังแบบ จะตัดขึ้นได้แล้วเหมือนกันนะผมมองงั้นนะครับแต่ว่าทีนี้ดูสัญญาณข้างล่างแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วนะแล้วก็ยังวิ่งไปไม่ถึง RSI ข้างบนนะครับรวมถึง MACD ก็ยังไม่ได้ตัดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมองงี้นะมีโอกาสย่อก่อนเพราะว่า MACD มันกำลังจะตัดลงเหมือนกันนะครับผมมองว่ามันจะย่อนิดหนึ่งนะแต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นไปต่อแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะเลือกลงทุนตอนนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใครที่ไม่เขาเรียกว่าไงอ่ะใครที่ยังไม่ได้ลงทุนเลยนะครับผมว่าตอนนี้ก็ซื้อเหอะนะครับซื้อไปเลย1ทีนะครับแล้วถ้าเกิดมันลงค่อยไปซื้ออีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่มีต้นทุนที่สูงอยู่แล้วตอนนี้ควรจะต้องซื้อแล้วนะครับใครที่มีต้นทุนที่ต่ำผมว่าถือไว้ก่อนนะครับรอให้มันย่อแล้วค่อยซ้ำก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองการซื้อการขายเนี่ยกราฟประมาณนี้นะครับก็ภาพรวมนะครับลงทุนในจีนไต้หวันฮ่องกงนะครับไต้หวันเยอะสุดฮ่องกงรองลงมาจีนรองลงมานะครับมีสิงคโปร์บ้างเล็กน้อยนะครับมีบริษัทที่เป็น list อยู่ในอเมริกาด้วยแต่ดำเนินธุรกิจอยู่ในจีนฮ่องกงไต้หวันนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าใช้ได้นะไม่ได้เลวเลยนะครับก็ค่าธรรมเนียมมันจะแพงไปนิดหนึ่ง 1% แล้วก็ front end 1.5 นะครับแต่ว่าผลการดำเนินงานเขาก็ใช้ได้นะครับไม่ได้ขี้เหร่เนาะใครที่สนใจตัวนี้ก็สามารถลงทุนได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ากองทุนหลักเนี่ยเป็น Active Fund นะใครที่ไม่ชอบ Active Fund ก็ต้องลองไปหาพวกกองทุนดัชนีเอาแล้วกันนะครับก็ให้ความคิดแนวโน้มประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สามารถเลือกกันได้นะครับก็ผมเปิดกว้างนะผมไม่ได้แบบว่าเป็นตัวแทนของบลจ.ไหนนะครับเพราะว่า รีวิวมันทุกกองทุนนะครับ ก็พูดได้หมดนะครับ ก็อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็ใช้ได้พอสมควรนะครับ โอเค ใครอยากดูกองทุนไหนเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมหยิบยกขึ้นมาพูดให้นะครับ ใครงงกราฟเทคนิคใครงงอะไรเรื่องของพื้นฐานเรื่องของความรู้อะไรเนี่ย คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมมาค่อยๆทยอยอธิบายให้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับกองทุนจีน 1 ตัวนะครับ จีนพูดเยอะมากเลยนะ ผมมาย้อนดูเนี่ยมีหลายตัวนะที่ผมพูดไปเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ แชร์ไปให้กลุ่มนักลงทุนที่สนใจนะครับ ให้เพื่อนให้พี่ให้น้องที่กำลังเริ่มลงทุนนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆ คนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับไดอารี่การเงินเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็มีคอนเทนต์แบบพยายามปรับปรุงนะครับ ใครมีอะไรเสนอเนี่ยสามารถเสนอได้นะว่าอยากดูคอนเทนต์อะไรนะครับ ปัจจุบันมีรีวิวกองทุนนะครับ มีอ่านกราฟหุ้นนะครับ แล้วก็มีพวกพื้นฐานการลงทุนนะ หุ้นคืออะไรกองทุนคืออะไรนะครับ การอ่านหนังสือชี้ชวนนะครับ การใช้แอปพลิเคชันต่างๆ พวกฟิน พวก Trading View สยามชาร์ตเองนะครับ เพื่อที่จะเอามาดูกราฟหุ้นนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะไปรีวิวตัวจิตตะที่เป็นเว็บนะครับ อะไรแบบนี้ คือ request เข้ามาได้นะครับ อะไรที่ผมทำได้เดี๋ยวผมทำให้นะครับ ก็จะขอบคุณมากๆที่ให้คำแนะนำแล้วก็ความคิดเห็นกันนะครับ เพราะว่าผมจะได้พัฒนาด้วยเนาะ ก็จะเป็นแบบขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ติดตามไดอารี่การเงินด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ